ร้านไก่ดำมาขายของเลยนะจ๊ะสลอบประมาณนี้เลยราคาประมาณนี้ ทักได้ด้านล่าง ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะสลอดจ๋าซื้อได้ได้ชัวร์ของถูกขนาดนี้ซื้อเหอะ ผมหิว ขอบคุณครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Weak Legacy สอง แล้ววันนี้ผมเราจะมารีวิว How to Reset ปราณและ Reset อสูรแถม Reset Fighting Style ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็วิธีครับผม ฟาร์มเงิน ฟาร์มเวล และฟาร์ม mastery ยังไงให้เร็ว วันนี้เราจะมาสอนกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมแล้วก็ไปดูกันเลยไป เราจะเริ่มจากฟาร์มเวลครับผม ฟาร์มเวลเราจะแบ่งเป็นสายโซโล่และสายทีมครับผม อ่ะ เราจะเริ่มจากโซโล่ก่อน ซึ่งฟาร์มเวลผมเนื่องจากไอเกมเนี้ยมันฟาร์มเวลค่อนข้างง่ายนะเว้ย ถ้าไม่ติดที่ว่าแม่งบอสแม่งแต่ละตัวแม่งน่ากำหมัดมากเลยอะ่ะ ก็คือหากเรานั้น quest อยู่ที่เซนิสึอ่ะ ให้เราสมมติฆ่าเซนิสึไม่ไหว ให้เราย้อนกลับมาทันจิโร่ครับผม ซึ่งทันจิโร่ฆ่าฆ่าสองตัวได้เท่ากับเซนิสึอาจจะได้มากกว่าด้วยห้าพันใช่ไหมเออใช่มากกว่าห้าพันด้วย ก็คุ้มกว่าแต่อันนี้ย้ำว่าเราต้องฆ่าทันจิโร่ได้เร็วกว่าและอ่า combo ได้ไอ้นี่กว่าเนาะเออสำหรับสายโซโล่นะ มันถึงจะอ่าคุ้มกว่าฆ่าไอเซนิสึแต่ถ้าอ่าเล่นเป็นทีมครับผม เราก็ตะลุย quest ไปได้เลย quest คุณอยู่ตรงไหน เราก็ให้เพื่อนมาช่วยด้วยได้ มันก็จะช่วยช่วยกัน combo มันก็จะดับไปด้วยกันได้ แล้วก็เร็วกว่าแน่นอน เร็วกว่าสายโซโล่แน่นอนนะผม อ่ะต่อไปครับผม เราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ฟาร์ม mastery ครับผม แล้วก็ฟาร์มเงิน ฟาร์ม mastery และฟาร์มเงินครับผม ให้เราทำตาม quest ที่มันแจ้งเตือนเลยครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็ไปเลย เพราะว่า mastery ยิ่งบอสแข็งแกร่งเท่าไหร่มันยิ่งได้เยอะเท่านั้น อย่างยาฮาบะที่กูอยู่ตรงนั้น ดันอาตรง quest ที่มันชี้อยู่นะพันสี่ร้อยหกสิบแปดเมตร มันให้ mastery ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวเนาะ จากเวลหนึ่งไปเวลเจ็ดสิบสามได้ภายในการตีฆ่าบอสเพียงครั้งเดียว แล้วก็ได้เงินสูงมากครับผม เช่นแบบอ่าไอทันจิโร่กับไอเซนิสึเนาะทันจิโร่แม้เราฆ่าสองตัวมันจะได้ เอ็กซ์ พี มากกว่าก็จริง แต่เรื่องเงินครับผมจะได้น้อยกว่าประมาณ สองพัน เนาะทันจิโร่จะได้ สองพัน ต่อตัว ส่วนเซนิสึครับผมจะได้ประมาณ หกพัน ต่อตัว ซึ่งเอาง่ายๆก็หมายความว่ายิ่ง quest สูงครับผมยิ่งได้เงินเยอะกว่าเนาะแตกต่างจากการฟาร์มเลเวลฟาร์มหรือฟาร์มเลเวลนั้นอ่าแม่งฆ่าตัวที่เก่า สอง ตัวจะได้คุ้มกว่าประมาณนี้ครับผมอ่าสำหรับฟาร์ม mastery และฟาร์มเงินเนาะก็ถ้ามีเพื่อนนะผมก็จะชิล ชิลเลยล่ะ กูบอกไว้เลยไอ้เหี้ยฟาร์ม mastery มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ก็นั่นแหละนะ เอาละส่วนวิธีรีปราณ รีเผ่าและรี fighting style ให้เรามาที่ตรงนี้ครับผมใกล้ๆ dungeon ให้เราเอียงมาทางขวาครับผม เราจะเจอร้านที่มันอยู่ด้านบนให้เราขึ้นไปเลยเนาะไปคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผม เราจะรีบอธิบายแล้วก็รีบไปนอนตีสี่แล้ว เออ นั่นแหละนะ <laughs> เห็นเห็นกูเริ่มอ่ะลิงเลงนี่ไม่ใช่อะไรกูง่วง ให้เรามาตรงนี้ครับผม มันจะมี Reset Race Potion Reset Fighting Style Potion Reset Breathing or Art Potion ถ้าเราอยากรีเผ่าให้มาอันซ้าย ถ้าเราอยากรีหมัดที่เราใช้อยู่ให้เรามาอันกลาง ส่วนถ้าเราอยากรีปานหรือรีเผ่า เอ้ยไม่ใช่รีเผ่า รีปานหรือรีมนอสูรให้เรามาอันขวาสุดครับผม ซึ่งทุกอันครับผมจะใช้ ห้าแสนและหนึ่ง Crystal Essence หนึ่ง Crystal Essence ไอ Crystal Essence เนี่ยหาจากไหน Crystal Essence หาจากลง dungeon อันนี้ใช้แค่ สองแสนห้าหมื่น เยนนะ บอกไว้ก่อน ไอตรงกลางเนี่ย เออ Crystal Essence หาจากการลง dungeon ยี่สิบห้า wave ครับผม ยี่สิบห้า wave ชนะ wave ที่ ยี่สิบห้า ไป wave ที่ ยี่สิบหก พอ ยี่สิบหก reset ตัวทิ้งได้เลยครับผม ก็จะได้อ่า Crystal Essence มา แล้วก็จะได้กล่อง rare dungeon chest มาที่แม่งได้โคตรเยอะเลย แล้วกูไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี กูก็นั่งมาเปิดเล่นแบบเนี้ย จึกทันจิโร่เออร์ลิง จึกทันจิโร่เออร์ลิง คือมันได้แต่ของเดิมซ้ำเพราะแม่งเป็นของกากอ่ะ กูก็เข้าใจได้แล้วนะ จึกเรนกูคุฮาโอริ แล้วมันบางส่วนมันก็เป็นของที่หาจากเนี่ยแถวนี้ได้เว้ย มันเลยไม่ค่อยสำคัญมาก แต่ใครที่ไม่มีก็หาได้ครับผม ไปลงดันหาได้ โอเค ประมาณนี้เนาะคือถ้ากูบอกนะ ถ้าแม่งขายได้กูขายนานแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นไงรวดเร็วทันใจไหมกูไม่รู้ใช้เวลาพูดไปกี่นาทีอะแต่น่าจะรวดเร็วทันใจอยู่ขอให้เข้าใจกันนะ <laughs> มันดึกแล้วไม่มีอะไรมาก แล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจผมสามารถทักอ่าอ่าใต้เมนได้เลยว่าไม่เข้าใจจุดไหนเดี๋ยวกูอธิบายให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เองไม่ต้องห่วง ส่วน dungeon นะผม หากอ่าเรานั้นไม่สามารถไม่ไม่ไหวอะเอาง่ายๆไม่ไหวให้หาเพื่อนไปลงได้ด้วยเนาะเพราะมันสามารถลงได้สูงสุดถึงสามคนกันเลยทีเดียว ก็หาเพื่อนลงเป็นตี้ได้ครับผม ก็หาเพื่อนที่แข็งแกร่งอะแนะนำเพื่อนที่แข็งแกร่งมันจะพาเราไปสูงๆแต่ไม่ต้องไปสูงมากนะฮะ ถ้าสูงมากเดี๋ยวมันไม่ได้ Crystal Essence เอาไอ้เหี้ยกูไปห้าสิบ wave แม่งไม่ได้ Crystal Essence นะแม่งได้แต่กล่องเศร้าว่ะ เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า ไปนอนแล้ว see you next fusion ใครทักมาวะ เฮ้ย กูจะนอน